สวัสดีแฟนเพจแฟนช่อง และลูกค้าทุกท่านทุกช่องทางนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถบรรทุกดีๆ แหล่งรวมรถบรรทุกมือสองและเครื่องจักรนะครับ มองหารถบรรทุกใช้งาน อย่าลืมนึกถึงเรานะครับ รถบรรทุกดีๆ ก่อนอื่นนะครับ ใครยังไม่ได้กด ติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ เคาะหัวใจ 2 ทีนะครับ ทุกแพลตฟอร์มเลย อย่าลืมเข้าไปกดนะครับ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ทุกครั้งสำหรับวันนี้พามาชมรถหัวลากนะครับ ค่าย Volvo นะครับ FH 440 แรงม้านะครับ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ D13 C นะครับ ขนาดเครื่องยนต์ 13 ลิตร 6 สูบ เทอร์โบชาร์จและอินเตอร์คูลเลอร์นะครับกำลังแรงม้านะครับ 440 แรงม้าที่ 2,200 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้ใช้ระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับ iShift สำหรับเกียร์ iShift ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Volvo นะครับ การเปลี่ยนเกียร์ก็จะนุ่มนวลมีประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมัน ลดความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่นะครับ สำหรับตัวนี้เป็นเพลาเดียวนะครับ ช่วงล่างถุงลมนะครับ Air Suspension นะครับ ช่วยการขับขี่แบบนุ่มนวลนะครับ และสามารถปรับระดับความสูงของตัวรถได้ตามความต้องการ ส่วนระบบเบรกนะครับ เป็นระบบเบรกแบบดิสนะครับ พร้อม ABS EBS และ EVB นะครับ ระบบเบรกเครื่องยนต์ของ Volvo ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ และยังมีเทคโนโลยีเพิ่มเติมนะครับ ระบบ VDS นะครับ Volvo Dynamic Steering นะครับ ระบบพวงมาลัยไฟฟ้า Power ช่วยบังคับเลี้ยวได้ง่ายขึ้นและลดแรงสั่นสะเทือนจากถนนนะครับ ระบบ IC ช่วยให้รถบรรทุกสามารถปรับเกียร์ และเบรกเครื่องยนต์ได้อย่างเหมาะสมตามสภาพภูมิประเทศที่กำลังวิ่งอยู่นะครับ ซึ่งช่วยให้ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถแวะชมรถที่ร้านได้ทุกวันนะครับ ร้านมาง่ายๆนะครับ พิกัด พิมพ์รถบรรทุกดีๆ ในแมปนะครับ แล้วกดนำทางมาได้เลย ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ อยู่บนหน้าจอ สายด่วนนะครับ 097-789-3235 และ Line Official นะครับ เป็น Line ร้านนะครับ ID มีแอดนำหน้านะครับ เพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับ ขอรูปขอรายเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารกันนะครับ ห้องโดยสารนะครับ ออกแบบได้กว้างขวางสามารถยืนภายในได้เลยนะครับ สำหรับ Volvo FH 440 แรงตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับเดินทางไกลนะครับ ห้องโดยสารข้างในกว้างขวางมากนะครับ และมีระบบความปลอดภัยนะครับ Airbag ถุงลมนิรภัยหลายจุด ระบบความปลอดภัยเชิงป้องกันนะครับ เช่น ระบบเตือนออกนอกเลนหรือ Lane Keeping Assist นะครับ และระบบควบคุมเสถียรภาพการขับขี่นะครับ Stability Assist นะครับ และมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ หรือ Cruise Control ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้อยากทราบค่าตัวกันแล้วใช่ไหมครับ สำหรับค่าตัวคันนี้นะครับแค่ 1,480,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจทักถามได้ทุกช่องทางนะครับหรือมองหารถบรรทุกแบบอื่นนะครับแวะมาที่ร้านได้ทุกวันวันนี้ลาไปก่อน